ท่อขึ้นสนิมประมาณนี้มีวิธีแก้ไขหรือไม่มาครับผมคลิปนี้มีคำตอบใช่ครับผมด้านล่างประมาณนี้ใครจะไปสนใจล่ะใครจะก้มไปล้างล่ะครับผมขนาดพนักงานเรายังไม่อยากก้มเลยถึงก็นอนไปล้างเลยนะฮะก่อนเราจะล้างอัดฉีดช่วงล่างเราก็ต้องพ่นสลายคราบลงไปก่อนนะครับผมคราบเขม่าเบรกรถเบนซ์ก็เยอะเป็นตามปกติเลยนะฮะคนเดียวไม่พอถึงก็2คนเลยนะฮะอันนี้เราทำการฉีดน้ำไป1ทีแล้วนะครับผมน้องไม่สะดุ้งเลยนะครับผมพอเจอสลายคราบของเคคาแคร์เต่าบินจะหยุดได้ไงล่ะจะอยู่ต่อได้อย่างไรจงออกไปฉายแสงล้อดูเก่าดูหมองทำให้ใหม่ทันทีและตบด้วยน้ำยาสีฟ้านะฮะ2ตัวนี้ถ้าใครมีล้างรถนะครับผมจะดีมากเลยล้อหลังก็ลุมกันทำ2คนล้อหน้าก็ลุมกันทำ2คนผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมไม่แบ่งกันทำตามจานบงจานเบรกเราทำความสะอาดให้หมดนะฮะถ้าเราไม่ทำความสะอาดเราล้างเสร็จแล้วขี้เบรกมันจะหยดติ๊กติ๊กติ๊กลงมาตลอดเลยนะครับผมมันจะทำความสะอาดได้ยากแต่ถ้าเราล้างจนเอี่ยมแล้วตอนจบงานมันจะจบได้ง่ายและจะจบได้สวยนะฮะวิธีการฉีดน้ำที่รถนะฮะก็แนะนำฉีดด้านบนลงด้านล่างพอเราฉีดเสร็จเราทำการล้างรถหลังจากนั้นเราก็แปรงเดเทลเก็บได้เลยไม่ว่าจะตามซอกตามมุมตามฝาถังน้ำมันต่างๆนะครับผมหรือจะเป็นสันกระจกประมาณนี้พอดีภาพสันกระจกมาช้านิดนึงนะฮะมาแล้วครับผมนี่ครับผมถ้าไม่มีหัวฟอกกี้ประมาณนี้ใช้แปรงล้างแบบนี้ได้หรือเปล่าจุ่มถังประมาณนี้ได้หรือไม่ได้ครับผมไม่มีผิดไม่มีถูกไม่มีตายตัวนะฮะตามขอบประตูก็ระมัดระวังด้วยนะฮะบางทีปลั๊กไฟมันอาจจะหลวมหรือว่าปลั๊กไฟดัดแปลงมาน้ำจะเข้าได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นรถเดิมๆปลอดภัย 100% ฮะหลังจากนั้นเราก็ลูบดินน้ำมันได้เลยนะครับผมรถสีดำลูบดินน้ำมันอย่างระมัดระวังกันด้วยนะฮะวิธีการจับลูบดินน้ำมันจับให้มั่นนะครับผมระวังมันร่วงถ้าร่วงแล้วถึงก็ทิ้งเลยไม่สามารถนำมาใช้ใหม่ได้นะฮะถ้านำมาใช้ใหม่มารถมันจะเกิดรอยนะครับผมอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะฮะขออภัยด้วยคอเริ่มจะแห้งแล้วพอดีวันนี้วันหยุดนะฮะผมพยายามตัดคลิปหลายๆคลิปไปเลยใช้เสียงมันอาจจะแบบเดิมๆซ้ำๆนิดหน่อยนะฮะห้องเครื่องเดี๋ยวจะเกิดดราม่ากันบ่อยแล้วก็ผ้าคลุมมาประมาณนี้ได้เลยหลังจากนั้นเดี๋ยวผมก็จะใช้เครื่อง steam ไอน้ำ steam ล้างแทนนะฮะคุณพี่ก็ปลอดภัยผมก็ปลอดภัยคุณพี่ได้รถสวยๆกลับบ้านผมได้มันนี่กลับบ้านอันนี้ผมก็แค่หยอกๆนะครับคุณพี่เดี๋ยวเราย้อนคลิปมาล้างช่วงล่างกันหน่อยดีกว่านะฮะตามชายล่างประมาณนี้แค่ฉีดน้ำอย่างเดียวก็ออกไม่หมดนะฮะเราต้องใช้แปรงล้างเดเทลด้วยเพราะว่าคันนี้เลือกมาใช้โปรโมชั่นเคลือบแก้ว C7 Nanonic ติดทนนานถึง3ปีหรือรับประกัน3ปีนะฮะน้ำยาติดทนนาน7ปีต่างหากปกติน้ำยาติดทนนาน5ปีนะครับผมตอนนี้อัปเกรดมาใหม่ถ้าใครอยากให้ขัดแบบนี้จะเป็นตัวโปรโมชั่น3ปีขึ้นไปเท่านั้นนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวปีเดียวหรือ2ปีจะไม่มีแถมขัดประมาณนี้ให้นะครับผมพี่ๆต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วยนะฮะ ใครที่เลือกใช้โปรโมชั่น 3 ปีตัวนี้เราจะดูแลเป็นพิเศษรถยุโรปเราต้องระมัดระวังด้วยนะครับผมอาจจะมีหลายท่านใช้น้ำแรงดันล้างได้หรือเปล่าล้างได้เหมือนกันครับแต่ถ้าเราใช้น้ำเยอะจนเกินไปคราบกาวมันจะหลุดนะฮะส่วนมากรถยุโรปจะเจอปัญหาประมาณนี้ก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังตรงส่วนนี้กันด้วยแล้วที่กระจกรถพี่แกก็มีคราบน้ำพอสมควรเราก็ทำการขัดคราบน้ำแล้วก็ขัดตัวสีรถนะฮะโดยใช้ใบขนแกะแล้วก็ใบเขียวขัดหยาบแล้วก็ใบชักเงาได้เลยนะฮะน้ำยาก็ไล่ๆตามสเต็ปกันไปเลยนะครับผมพอขัดออกมาผลงานก็จะประมาณนี้นะฮะลูกค้าท่านนี้ก็เจอปัญหารอยวงประมาณนั้นเราก็ขัดเงาได้ประมาณนี้นะฮะต้องขอโทษด้วยจริงๆครับผมมันเงาได้แค่นี้จริงๆนะฮะเราทำสุดสีมือแล้วได้แค่นี้พอจะผ่านพอจะใช้ได้ไหมฮะฝั่งขวาไม่ได้ทำฝั่งซ้ายทำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพอน้องขัดคราบน้ำที่กระจกเสร็จเราก็ทำการเคลือบกระจกได้เลยเคลือบกระจกเหมือนเคลือบแก้วเลยฮะถูแนวขวางและแนวขึ้นตรงนี้เราติดปัญหานิดหน่อยนะครับผมรอยลึกตรงนี้ไม่ออกมันเป็นรอยวงเหมือนกระดาษทรายขัดไว้นะฮะโดยใช้เครื่อง DA บล็อกลมปั่นทิ้งไว้นะครับผมมันจะเป็นรอยเส้นๆวงๆเราก็ทำการเอาใบเมเนมมาขัดให้น้องเขานะฮะตรงขั้นตอนนี้ผมยังไม่กล้าปล่อยมือให้พนักงานลงมือทำเองปลอดภัยกว่านะฮะตรงขั้นตอนนี้หลังจากนั้นเราก็ลงน้ำยาเคลียร์ผิวได้เลยโดยใช้น้ำยาเคลียร์ผิวของญี่ปุ่นนะฮะเอาจริงๆตรงภาพเมื่อกี้นะฮะเป็นส่วนสุดท้ายแต่เราตัดผิดนิดหน่อยและเราก็ลงน้ำยาเคลือบแก้วได้เลยก็จะถูแนวขวางประมาณนี้และแก้แนวขึ้นประมาณนี้ย้ำไปประมาณสัก 3-4 ทีนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่คนขยันนะฮะแต่ในความเป็นจริงผมแนะนำให้ทำประมาณ3รอบน้ำยาจะติดทนนานกว่าน้ำยากาฟีนตัวนี้แห้งค่อนข้างไวนะครับผมพนักงานเช็ดเกือบไม่ทันเขาปรับสูตรมาใหม่นะฮะเมื่อก่อนทิ้งไว้ 4-5 นาทีก็ยังไม่แห้งแต่ตอนนี้2นาทีโอ้โหเช็ดไม่ทันนะครับผมขนาดเราเปิดแอร์26 องศานะฮะยังช่วยอะไรไม่ได้เลยสงสัยตัวนี้ของจะดีกว่าเดิมนะฮะใครอยากทำก็รีบสกิดนะครับผมรับประกัน3ปีนะฮะตัวนี้ใครอยากหล่ออยากสวยก็รีบจัดนะครับเราต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้มากเลยนะฮะเอารถมาให้เราทำทั้งหมด2คันและพนักงานของเราปิดฝาที่เก๊กกลางงับตัวชาร์จแบตเอาออกอย่างยากเลยนะฮะตอนแรกผมก็ไปเตรียมอุปกรณ์เตรียมจะถอดแต่พี่แกล้วงออกมาได้นะฮะแต่ได้แผลมาด้วยเราต้องขอโทษคุณพี่ท่านนี้มากเลยนะฮะและเขาย้ำมากับเรานะฮะอย่าไปว่าพนักงานเลยค่อยๆสอนค่อยๆบอกโอ้โหคุณพี่นี้ใจดีมากเลยนะฮะก่อนจะกลับเขาก็เอาเสื้อมาฝากเราด้วยตัวหนึ่งก็แบงค์เทากว่าเอามาฝากเรา30กว่าตัวโอ้โหขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับพี่ชายพี่ชายใจดีแบบนี้หายากพอสมควรนะฮะพี่ใจดีมาแบบนี้เดี๋ยวผมใจดีกลับนะฮะเดี๋ยวรอชมคลิปแอลพาดว่าผมจะแถมอะไรให้พี่แกบ้างแอลพาดจะเลือกเป็นตัวโปรโมชั่นนะฮะแต่ได้ของแถมได้แน่นอนรอรับชมนะครับผมใจดีแบบนี้ขอบคุณมากเลยครับคุณพี่ครับผม